อีกประเด็นหนึ่งขอบคุณที่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะเลย คนถามเรื่องของเงินชาวนาเนาะเงินชาวนาหรือว่า เอ่อถ้าภาษาราชการก็เรียกว่าอะไรการช่วยเหลือชาวนาโครงการประกันรายได้อ่าโครงการประกันรายได้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการเกษตรกรก็คืออันนี้ไร่ละ หนึ่งพัน ถูกไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย คณะกรรมการเรียกว่าคณะกรรมการอะไรนะกนขใช่ไหมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติมีคุณจุรินทร์ท่านรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยเป็นประธานแล้วก็ ผ่านแล้วแหละจากกระทรวง จากกนขเนี่ยผ่านแล้วทีนี้ หลายคนถามเอาแล้วเงินไม่ได้สักทีหนึ่งไม่ฮะฟังอย่างนี้นะ ขั้นตอนมันต้องเป็นไปตามทีละสเต็ป โดยปกติเนี่ยกันยาได้แล้วแต่ปีนี้ พูดง่ายๆ ทางกนขคุณจุรินทร์เนี่ยโอเคแหละผ่าน ผ่านเสร็จสับปั๊บเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนก็คือว่าจะต้องหารือกับกระทรวงการคลังเงินเอามาจากไหนเพราะว่าเงินไร่ละ หนึ่งพัน กับเงินประกันไอโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรเนี่ยมันเป็นเงินค่อนข้างเยอะเขาก็เลยถามเรื่องไปที่กระทรวงการคลัง ว่ากระทรวงการคลังเอาเงินจากไหน เรื่องตอนนี้อยู่กระทรวงการคลังครับ แล้วจากกระทรวงการคลังมันต้องเข้าสู่ครม.ซึ่งก็ยังไม่เข้าครม.เลย มันยังไม่เข้าครม.เลยนะฮะ นี่แหละ มันก็เลยไม่รู้จะยังไงเพราะว่าถามไปก็ต้องถามกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ตอบอะไรถามธกสยิ่งธกสยิ่งยิ่งเขาเป็นปลายทางธกสมีหน้าที่แค่จ่ายเงินถูกไหมฮะตอนนี้เรื่องผ่านคณะกรรมการ นโยบายข้าวแห่งชาติของคุณจุรินทร์แล้วเหลือแค่นำเข้าสู่ครม.ถูกไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเอ๊ะทำไมพี่น้องชาวนาตอนนี้ยังไม่ได้ไร่ละหนึ่งพันสักทีหนึ่ง อยู่ที่กระทรวงการคลังหาเงินอ่ะพูดง่ายๆหาเงิน ถูกไหมฮะ พอหาเงินเสร็จสับปั๊บอืม เนี่ยแหละไอ้ไร่ละหนึ่งพันนี่แหละไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ยเพราะว่าตอนนี้มีแต่คนออกมาเรียกร้องอ่ะชาวนาเรียกร้องล่าสุดเองเนี่ยรู้สึกจะเป็นท่านนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็เรียกร้องเหมือนกัน เรียกร้องบอกว่าโอเคแหละจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเกษตรกรควรจะต้องได้ตั้งแต่กันยายนเนาะ นี่ตุลาคมแล้วนี่ตุลาคมแล้วยังไม่ได้เลยก็เลยเรียกร้องไปที่รัฐบาลบอกว่าเร่งผลักดันเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสักทีหนึ่งซึ่ง เรื่องอยู่ที่กระทรวงการคลังพูดง่ายๆหาตังค์อยู่งบประมาณ มันค่อนข้างใช้เงินเยอะมิฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ยังค้างอยู่ที่กระทรวงการคลังยังไม่ได้นำสู่เข้าที่ประชุมครม.เลยผมก็เลยบอกว่า พี่น้องชาวนาจ๋าต้องรอครม.ก่อนนะครับ อ่า ต้องรอคอรอมอก่อนนะต้องรอคอรอมอก่อนซึ่งถามคอรมอคอรมอก็บอกว่าโอเคแต่มันเป็นนโยบายของรัฐบาลพยายามผลักดันอยู่ก็เงียบ ถามแล้วนะจะไปถามเขาบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอาถูกไหมฮะก็เรื่องอยู่ที่คอรมอคอรมอก็บอกว่าไปถามแหล่งข่าวแหล่งข่าวบอกเรื่องอยู่ที่กระทรวงการคลังเพราะคลังกำลังหาตังค์อยู่ อืมคลังกำลังหาตังค์อยู่มิฉะนั้นพี่น้องเกษตรกร รอก่อนฮะ อืม เออกกบขอะไรสักอย่างเนี่ยอืมกบขอ่ะกบขอ่ะกบขอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ อืม นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเงินตอนนี้กำลังหาอยู่มันค่อนข้างใช้เงินเยอะอยู่เพราะว่ามันเป็นโครงการที่มันรวมกันหลายโครงการมันมีอะไรอ่ะมันมีอ่ะประกันรายได้ ข้าวปีที่สี่ เงินก็เยอะอยู่แล้วมันก็มีค่าบริหารจัดการไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกินยี่สิบไร่อันนี้เงินก็เยอะอยู่ ไอ้ไร่ละพันนี่แหละฮะกูรวมกับไอ้ตรงเนี้ยงบประมาณมันค่อนข้างเยอะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่า ก็รอคอรมออย่างเดียว แล้วหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ทางนายกสมาคมข้าวนายกสมาคมต่างๆที่เกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยเรียกร้องรัฐบาลบอกว่า รีบหน่อยได้ไหมเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะเกษตรกรจะแย่แล้วซึ่งผมเข้าใจว่าพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนก็กำลังแย่อยู่นะฮะ ว่าโอเคแหละเจอน้ำท่วมด้วยเรื่องข้าวเรื่องอะไรด้วยราคาไม่ดีด้วย อืม มันก็เลย ยังไม่ได้ตังค์ อืม อืม ใครถามผมเข้ามาผมก็บอกว่า กำหนดไหมคะกี่กี่ไร่ก็ไม่เกินยี่สิบไร่ฮะจริงๆแล้วคนที่ ได้มาตลอดเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาก็จะรู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องไปลงทะเบียนที่ธกส ถูกไหมฮะเขาต้องไปลงทะเบียนก่อนนะแล้วเขาจะมีเป็นแบบ ตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อืมมิฉะนั้นแล้วไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอก่อนนะเราเขาหาตังก่อนโอเค อืม ผมถามความคืบหน้าให้ประมาณนี้ซึ่ง ก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับ รอเงินชาวนาใช่ผมเห็นใจพี่น้องชาวนาเพราะว่า ตอนนี้คือเงินก้อนนี้มันจะช่วยประทังชีวิตคนได้แต่ตอนนี้ ต้องรอรัฐบาลแล้วครับ รอครม.นะอืม ก็ตามให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมมาตามให้อยู่เรื่อยๆอ๋อจากขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ อืม แต่ว่า ถามบ่อยๆก็ นาก็ไม่มีบ้านก็อาศัยเขาอยู่อ่ะโอเคครับเข้าใจครับรับฟังครับ นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นปัญหาตรงนี้ว่าหาตังก่อน อืม ข่าวเกี่ยวกับบัตรจ้าบัตรอะไรจ้าอืม นั่นแหละผมเลยบอกว่าผมก็มาอัปเดตให้นะไม่ใช่ว่าเออคุณหนุ่มไม่ได้ตามให้ ผมก็ตามให้อยู่ครับเพียงแต่ว่าพอตามไปแล้วเขาก็บอกรอครม.อย่างเดียวเพราะว่ากระทรวงการคลัง กำลังหาเงินแล้วก็ไม่ได้กำหนดด้วยนะไม่ได้กำหนดว่าจะให้เมื่อไหร่ให้อะไรยังไงด้วยนะอืม ผมก็เลยไม่รู้ยังไงว่า ต้องรอเข้าครม.อ่ะ อย่างเดียวเลยอืม ยินดีฮะ คือตอนนี้ต้องร้องเพลงรอต่อไปอ่ะไม่รู้ว่าทำยังไง อืม มาถามสวนยาง จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นนโยบายการเมืองนะเรื่องข้าวเรื่องยางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเรื่อง เรื่องข้าวเข้าไปแล้วอ่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องยางอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเงินน้ำท่วมเงินน้ำท่วมเป็นเงินของอีกก้อนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยนะฮะ อืม เงินน้ำท่วมเป็นอีกก้อนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยว ตอนนี้รู้สึกปลัดกระทรวงมหาดไทยกำลังให้ร่าง ร่างระเบียบอยู่ว่าหนึ่งช่วยเหลือกี่ไร่กี่ไร่อะไรได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมว่าน้ำท่วมน่าจะเข้าก่อนอีเงินพันหนึ่งด้วยซ้ำเงินช่วยเหลือผู้น้ำท่วมอ่ะ อืม คนละครึ่งเหรอคนละครึ่งเงียบเลย เขาหาเงินกันอยู่นะครับอืม นานๆผมมาอัปเดตให้เพราะว่า บางทีมันก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ใช่ อืม ปกติอ่ะ ขอโทษครับ ปกติโครงการจะอนุมัติไอ้เงินข้าวเนี่ยนะคงมันจะต้องอนุมัติกันยา ใช้เวลานู่นนี่นั่นแล้วก็จะเริ่มอนุมัติเนี่ยคือจ่ายเงินให้ประมาณสัก ปลายตุลาพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ย อืมตอนนี้มันก็ รอครม.เหมือนเดิมฮะ อืม ส่วนเรื่องบัตรคนจนผม ผมผมผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วฮะ หลายคนมีปัญหาว่าตามลูกไม่ได้ตามอะไรไม่ได้อันนี้ก็จนใจจริงๆเพราะว่า คือทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามข้อมูลตามฐานทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครองอะครับ อืม อืมกินเป็นจะแซ่บอืม จิ๋วเป็นน้ำท่วมมาครับ ก็ยินดีตามให้ครับยินดีตามให้ คนผมเข้าใจฮะเพราะว่า คน inbox เข้ามาถามผมเยอะมากหรือว่าถามข้อมูลเยอะมากเงิน หนึ่งพัน บาทนี่นะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่ได้แล้วทีนี้มันจะมีเว็บไซต์ข่าวอยู่ ที่ไปบอกว่าให้ไปตรวจสอบลงชื่อตรวจสอบข้อมูลที่ธกสผมถามธกสแล้วนะฮะ คือธกสเนี่ยเขาบอกว่าก็ครม.ยังไม่อนุมัติมิฉะนั้นเนี่ยเขาไปตรวจสอบมันก็ไม่เจออะไรหรอกฮะ อืม ถ้าเข้าไปตรวจสอบเรื่องเงินชาวนาตอนนี้ที่ธกสเขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีเพราะว่า ทุกอย่างต้องรอครม.แล้วก็รอเงินธกสคือต้องเอาเงินเข้ามาในธกสก่อนถึงจ่ายให้ได้ตอนนี้ใครไปตรวจสอบธกส ก็มักจะไม่ได้ขึ้นชื่ออะไรนะครับผมถามมาแล้วฮะอืม อยากให้เพิ่มอีกโอ้ถ้าเพิ่มเราเอางบประมาณที่ไหนล่ะครับอืม ประกันสังคมได้หรือเปล่า ประกันสังคมเนี่ยมันเป็นประกันสังคมนี่เขาช่วยในมาตรการโควิด ใช่ครับ อืมแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีมาตรการโควิดแล้วนะครับโควิดก็กลายเป็นโรคทั่วไปแล้วอะโรคท้องถิ่นแล้วอะ อืมมิฉะนั้นแล้ว มันจะไม่มียาเยียวยาพวกอะไรพวกนี้แล้วนะฮะเกี่ยวกับโควิดนะอืม อืม เข้าใจทุกคนรอเงินชาวนาอยู่ผมเข้าใจครับ อืม น้ำครับขอบคุณครับคุณน้ำ เอฟ ซี อุบลขอบคุณครับอืม รออย่างมีความหวัง ในความรู้สึกผม เอ่อนโยบายนี้เป็นนโยบายเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและนโยบายการเมือง ซึ่งมันก็คงจะใกล้เลือกตั้งแล้วมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ยังไง เขาน่าจะอนุมัติให้ แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะต้องหางบประมาณเนาะ ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรรู้อยู่แล้วล่ะมันใกล้เลือกตั้งอ่ะยังไงมันก็ต้องเอาใจเกษตรกรเอาใจชาวบ้านอ่ะ และอันนี้เป็นนโยบายที่เขาหาเสียงไว้แล้วไง ผมไม่รู้ว่าเขาถังแตกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่กล้ายืนยันนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของกระทรวงการคลังกำลังหาตังค์ให้อยู่ อืม ก็ให้รออย่างมีความหวังฮะ อืมบอกไม่ได้ว่าได้เดือนไหนด้วยอ่ะเพราะว่าครม.ยังไม่อนุญาตอนุมัติ ก็เลยบอกไม่ได้เหมือนกันอืม คนถามผมเยอะผมก็พยายามมาตอบให้นะวันนี้ก็เลยถือโอกาสไลฟ์สดนะครับเพราะว่า เป็นวันที่กลับ มาที่ห้อง เร็วที่สุดแล้วปกติไปน้ำท่วมก็กว่าจะกลับก็